อยากหยุดยั้งวันเวลาไว้เท่านี้ ไม่อยากเห็นเข็มนาฬิกานั้นยังเดินและหมุนไป อยากกอดเธอไว้ อยากกอดเธอไว้อยากฟังเธอ หายใจ ฉันขอได้ยินเธอ ฉันขอได้ยินเธอหายใจทีเดียวก็ยอม
เดี๋ยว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 อะไรกันครับเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห ผมมาสายแป๊บเดียวเองอะยึดรายการเลยเหรอ
ค่ะพี่เคน ยึดค่ะอ้าวพิธีกรเสริมเลยคะสวัสดีค่ะ
เอาไม่ใช่ฮะ ผมพิธีกรหลักครับ
อ๋อเหรอ
พอดีไปทำงานมา เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าไปทำงานอะไรนะครับ
อ๋อโอเค
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาทักทายคุณผู้ชมแบบเป็นทางการก่อนละกันนะฮะ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Live@G ครับ รายการสดของคนรักดนตรี ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ เวลา หกโมงเย็นถึง สองทุ่มครับและผมเคนวง
ค่ะ
zeal ยังเป็นพิธีกรประจำเช่นเคยนะฮะ และสองสาวเสียงสวยเสียงดี ที่นั่งอยู่ข้างๆนี้ก็คือ VJ CELEB ของเรา นั่นคือนิวจิ๋วนั่นเองนะครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมันนึกว่าจะมายึดรายการเราแล้วอะตกใจหมดเลย
ดีใจจังเลยอ่ะ กว่ากว่าจะได้มาเป็นเซเลบเนี่ย
โหต่อแถวรอต่อแถวรอ
จริง
เออ ไม่เคยเคยมาหรือเปล่าครับ
จิ๋วเคย
น้องเคยช่วงช่วงที่นิวไป
เคยหนึ่งครั้ง
musical ค่ะละครเว
อ่า
อ๋อใช่
ที
นึกออกแล
ดีใจม้าก
ว แหมถ้ามาเป็นบอกต่อแถวคิวจะไม่ว่างให้มาสิ
ฮะ
เอออ้าวไหนๆมาแล้วคุยเรื่องงานของนิวจิ๋วกันหน่อยละกันนะครับว่าตอนนี้ซิงเกิลล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เพลงหยุดเข็มนาฬิกาแค่นาทีเดียวนะคะตอนนี้กระแสดีมากค่ะก็ปล่อย
ครับผม อืม
เอ็ม วี ไปแล้วด้วยนะคะ
ครับ เป็นไงฮะพอ เอ็ม วี ออกมาทุกคนฮือฮากันยังไงบ้างครับ
โอ้หลายๆเสียงก็ชอบลุคใหม่ของนิวจิ๋ว
ครับ
อืม
ด้วยค่ะก็จะ
ค่ะ
อืม
เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เราจะดูแบบว่า battle กันเยอะขึ้น
ใช
ครับ
เพราะปก่ติเนี่ยเราจะแบบว่าลายประสานช่วยกัน
อ่าอ่า
ค่ะ
นี่มีโต้สู้กันเล็ก
ใช
อ่า
น้อย ประลอ่งยุทธกันเลยทีเดียว
ค่ะ อ่
ใช่ค่ะ
โอ้โห
า
แล้วแต่ละแต่ละแต่ละเพลงที่ออกมาลุคเปลี่ยนตลอดนะนึกว่าออกอัลบั้มใหม่ตลอดเวลา
เรารู้สึกว่า
โอ้โห
มีความสุขในการที่จะเปลี่ยน character หรือเปลี่ยนไปตามอารมณ์เพลงนะคะแล้วก็
ครับ ครับ
ให้คนดูได้รับเอ่อเรียกว่าอะไรใหม่ๆ
อะไรใหม่ๆ
ใช
ใช่ตลอ่ดเวลา
ค่ะ
ถือว่าคุ้มค่ากับผู้ชมมากๆนะฮะ
ค่ะ
ยังมีอีกหนึ่งเรื่องสำคัญครับที่จะเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยถูกไหม
อือฮึ ใช่แล้วค่
ที่เป็นคอนเสิร์ตของตัวเอง
อ่
ะ
อ่าลองพูดถึงคอนเสิร์ตนี้หน่อยครับว่าตอนนี้เราเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วครับสำหรับ
า
เอ็น เจ Story Concert ครับ
เรียกได้ว่าตอนนี้ออกกำลังกายรอ <laughs> แล้วก็
นี่ พร้อมมาก
ใช่ค่ะก็เรียกได้ว่าซ้อมแล้วก็ทำการบ้าน
อ๋อเริ่มซ้อมแล้วเหรอครับ
ค่ะ
ก็จริงๆตอนนี้เราก็ซ้อมกันเองก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเข้ากับ
อืม ครับ
band แล้วก็เตรียมแบบในเซต dance อะไรด้วยค่ะ
อ
ใช่ค่ะ
อุ้ย
ืมเอ้ยหลุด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 
อ่า
โอ้โหแล้วแขกรับเชิญก็คือยังเปิดเผยได้สามคนสาม
ใช่
ค่ะ
ท่านใช่ไหมครับ
แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วยังมีอุบไว้หรือเปล่า
ฮะอันนี้เหรอ
อยากได้เป็นวงอ่ะ
เอ้ย
ที่แบบเป็นสุด
เอ้ยเอ้ย
เอาแบบที่เขาไม่รู้ตัวว่าเขาต้องมา
แซ่บๆนำ เอ
เอ
อ้
ยถ้าพูดแล้ว
ขัดขัดมือกองขัดมือกอง
ใช
ถ้าพูด่แล้วไม่เอาไปนี่แย่นะ
เออ แต่ละ
เอาละครับแล้ว
ค่ะ
นอกจากคอนเสิร์ตตอนนี้ได้เป็นศิลปิน close up ด้วยนะครับประจำเดือน
ค่ะ
เมษายนของเรานี้นะครับรู้สึกยังไงบ้างฮะ
ใช่ ค่ะ ก็ดีใจนะคะที่ได้มาใกล้ชิด
ครับผม
นะคะกับชาว Live at G นะคะ
ครับ
แล้วก็เรามีหลากหลายอย่างที่จะได้อัปเดต แล้วก็ใกล้ชิดกัน
อืม
ใช
มากยิ่งขึ้นนะคะ
่ค่ะ
ทั้งเดือนเลยนะครับโอ้โหยังไงเจอนิวจิ๋วทั้งเดือนแน่นอนหัดร้องหัดเต้นอะไรกันไว้เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันใน
เนี่ยจุใจเลย ค่ะ
เอ็น เจ Story ละกันครับผมอ่าวันนี้นะฮะถามถึงอีกหนึ่งเรื่องความรู้สึกของการได้มาเป็น วี เจ จิ๋วได้มาเป็นแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
ค่ะ อืม
อืมสำหรับนิวนี่ครั้งแรกเลยแต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับอ้าวคนคนที่เป็นครั้งแรกก่อนดีกว่า
ครั้งแรก เราพูดไม่เก่งนะ
เอ้
อ่า
ยเมื่อกี้ก็ไหลเป็นน้ำเลยนะ
<laughs>
ตื่นเต้นไหมครับมาถึงต้องเปิดตัวด้วยการร้องแบบอะคาเปลล่าด้วย
ก็ ตื่นเต้นเราเห็นน้อง
เรียกว่าจ้างมาคุ้มอ่ะร้อง
อ่า
อืม
เพลงด้วยพิธีกรด้วยเดี๋ยวเสิร์ฟ
อืม อืม
ถูก
น้ำด้วยเลย
อ่า
เอ้ยเอาได้เหรอเราขอแก้วนึงเฮ้ย
เอ้ ย
อ่ะแล้วจิ๋วนะครับครั้งที่สองเป็นไงบ้างครับ
ก็ ก็ตื่นเต้นอยู่นะคะเพราะจริงๆเราก็ชินกับร้องเพลง
อื
ใช่ค่ะ
มากกว่าวันนี้มาทำอะไรแบบเป็นสีสัน
ม
นะสำหรับ
อ่า
topic หัวข้อวันนี้นะคะ คุณอยากหยุดเวลาไว้กับอะไรมากที่สุดนะคะ
อืมอยากจะหยุดเวลาไว้ตรงนี้แหละครับ <laughs> อิจฉาเซ่อ้าวงง <laughs> ก็อยากจะหยุดเวลาไม่เงี้ยนานๆจะได้อยู่กับยอดฝีมือใช่ไหม
<laughs> ค่ะนิวจิ๋วก็
ศิลปินที่คุณชื่นชอบงี้
ใช่เราก็อยากจะหยุดเวลาไว้ตรงนี้เหมือนกันจริงๆ เพราะว่าเราไม่เคยมาทำพิธีกรเซเลบอะไรอย่างแบบนี้มาก่อนรู้สึกสนุกมาก
ทำไมครับ อืม ใช่แล้วแต่ไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยอ่ะไม่พูดถึงเราเลยไม่เป็นไร <laughs> ก็โอเคอ่ะอ่ะทีนี้เรามาอ่าน
<laughs>
เอส เอ็ม เอส กันบ้างดีกว่า
ค่ะ
อยู่ในมือแล้วใช่ไหมเอ่ย
ใช่แล้ว
ค่ะ
ให้คนอ่านหนังสือคล่องๆละกันผมไม่ค่อยได้อ่านหนังสือ
โอ้โห ใครเขียนเนี่ย แกะก่อนนะ
<laughs> ได้เลยครับ
จะบอกว่า
ค่ะ
อยากให้พี่นิวพี่จิ๋วประสานเสียงเพลงลูกทุ่งบ้างค่ะ
อืม
เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่่
เท่าไรแล้วพี
โอ้
โอ้
อ่าจัดให้ประโยคนิดนึงก่อนนะฮะว่ามันมีของมาหลายอย่างเหลือเกินอ่าไหนลอง
เป็นไงล่ะ นิดนึงนิดนึง
อยากหยุดไว้กับพี่นิวพี่จิ๋วไงคะอ่
ดูครับ
ค่ะ
อืมเอาเหตุผลสั้นจัง
า อืม
เอาเจ๋งๆหน่อยอ่ะมีอีกไหมครับ
แล้ว
มาอย่างสั้นๆ มีอีกบอกว่าอยากหยุดเวลาเวลาขณะที่ได้กอดเจเจทั้งสองคนครับ
มาเลยค่ะ
โอ้โหโอ้ยอ้าวมาแล้
อ้า
วเอ้ย
ย พิธีกรรายการนี้ไวมากนะคะคุณผู้ชมคะ
ถึงว่าช่วงหลังไม่ค่อยได้มานะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่อยากว่างั้นสิยังมาอยากมาอยู่เรื่อยๆ
ไวพริบดีค่ะชนะเลิศค่ะปรบมือให้
โอเค
โอเคอ่ะต่อไป
เอาต่อไปครับต่อไป
เอาอีกเอาอีกบอกว่า อยากหยุดเวลาไว้กับช่วงม.ปลายจะได้ใช้เวลาเพื่อค้นหาตัวเองว่าชอบเรียนอะไรและอยากทำอะไรให้ดีที่สุดค่ะ
อืม อืม โอ้โหดูดีนะฮะจริงจังนะครับ
อ่ะ ดูดีมากค่ะ หยุดด้วยคนค่ะ
เดี๋ยวด้วยผลไม่อยากไม่อยากโตนะ
ฮะเธอจะกลับไปค้นอะไรล่ะ
ไม่อยากโต
ไปดื่มนมเพิ่มเหรอ
ถูกค่ะ ไปอ่านหนังสือเพิ่มด้วย เพิ่มพูนความรู้
โอ้ยแค่นี้ก็สูงนะครับ
อ่า
ส้นสูงค่ะ
ไม่ไม่ดูดูสูงส่ง
อ่า อ่
เอ
ฮะเลอ
า
อ
ค่าอย่างงี้
เลอเลิศเลย
อ่านต่อดีกว่า
อ่า
ก็มีอยากหยุดเวลาไว้ตอนเรียนม หก
ครับ
เพราะช่วงเวลาที่มีเรื่องราวน่าจดจำมากมาย
อืม
อืมอ๋อเห็น
แสดงว่าอยู่
อืม
ด้วยนะ
ตะกี้อยู่ห้องเดียวกัน
แน่เลยอ่ะ
แน่เลย
เอาอยู่ห้องเดียวกัน
<laughs> จีบกันมาก่อน
นี่มาก่อนนะฮะ
เออ มีอีกไหมคะ
<laughs> บอกว่าพี่เคนเป็นไอดอลผมครับ
ไฮยา อ่าหล่อขึ้นมาทันทีเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับเออนานๆจะมีคนพูดถึงสักที
และจะหยุดพี่เคนไว้แบบนี้ตลอดไป
เออเดี๋ยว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 อันนี้เติมฮะ
อ่า
อันนี้เติมฮะ
<laughs> ดีไหม
บอกว่า
เนี่ยเขาบอกตอนอ่านอย่าหัวเราะสิครับพี่ตอนพูดถึงพี่เคนน่ะพี่นี่เห็น
ฮะ
ยาวไปละยาวยาวไปยาวไป
อย่าหัวเราะพี่เขาสิอ่ะเห็นไหม
เฮ้ย
เติมเติม
อันสุดท้ายนะคะบอกว่าอยากหยุดเวลาไว้ตอนที่นิวจิ๋วร้องประสานเสียง
อื
ร้องประสานเสียงแล้วหยุดไว้
ม
โอ้หยุดไว้แล้วเราไง
อ้าวแล้วจะได้ยินประสานไหมล่ะ
ไม่ได้ยินนะ
อาจจะอยากให้หยุดไว้ช่วงนึงอ่าร้องวนไป
อ่าเออจะ
ก็ยังไงก็
ฮ
อัน
ะ
โอ้โหเออนานไปครับนานไปเดี๋ยวเดี๋ยวเหนื่อยวันนี้เหนื่อยไปเยอะแล้ว
เอาละ เอาละละละ
ถ้าอยากทำอย่างนั้นไม่ยากครับก็ซื้อแผ่นของนิวจิ๋วแล้วก็กด
ค่ะ
repeat วนมันไปเรื่อยๆก็จะได้ยินเสียงประสานกันตลอดเวลา
หรือว่าหรือว่ามาดูเต็มเต็ม เอ็น เจ Story Concert
เออ
อ่
เดี๋ยวจะลากเสียงให้ยาว
ยาวที่สุดเลยนะครับทางนี้มีไหมทางนี้มีไหม
ถูกค่ะ ของนิวคะอยากหยุดยั้งวันเวลาไว้เท่านี้จริงๆกับพี่นิวพี่จิวและจะ
เอออันนี้ร้องเพลงแล้วฮะ อ๋ออะไรแล้ว
แล้วจะกอด
กอดให้พี่ทั้งสองให้
พี่ทั้งสองคน
นานที่สุด
เออใช้ได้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 
น่ารักอ่ะ อยากหยุดเวลากับพี่นิวพี่จิว
ฮะ เอาอีกแล้วเหรอ
แล้วจะไปกระซิบเบาๆที่ข้างหูพี่นิวพี่จิวว่า
อ้าวไม่ได้ยินไม่ดีขออีก
เออ
อะไร
ที
เฮ้ยขนลุกเหรอ
นะคะ เออ ยังไงอ่ะ
โอ้โหขึ้นมาเป็นหนังไก่เลยทีเดียวนะครับเมื่อกี้
ว่าอยากหยุดเวลาไว้จะได้ไปกระซิบกันเบาๆข้างข้างหูพี่นิวพี่จิ๋วว่าหนูรักพี่มากนะ
โอ้โห
ซึ่ง
อ่า
อ่ะเห็นไหม
เลิศอ่ะ
คนคนทางนี้ลุกแล้วทางนี้คนลุกแล้ว
เออเออคนนั้นลุกบ้างลุกบ้าง
อยากหยุดเวลาให้เป็นวัยรุ่นตลอดตลอดตลอดจะได้
อืม อันนี้ความในใจหรือว่าอะไรครับ
ค่ะ ด้วยค่ะ
โอ้ยโอ้ยเอาจริงนะเนี่ยเอาจริง
ฮะ ยกหน้าด้วย
มายังรุ่นอยู่ยังรุ่นอยู่
จะได้ใช้ชีวิตมันๆและ เอ็ม วี หนึ่ง เอ็ม วี สอง เอ็ม วี สาม
โอ้โห
ผมล็อกอ๋อผมเลือก
ผมเลือกไม่ถูก
อ๋อเรื่องไม่ถูก
ไม่ได้ล็อก
เลือกล็อก ผมเลือกไม่ถูกเลยครับพี่นิวพี่จิ๋วเลือกให้ผมหน่อยนะครับ
โอ้โห ปากหวานน่ะโอ้
เขาบอกว่าโอโอเค
ทำไมแต่ละคน โอเคพี่เบ้
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เพลงที่เป็น เอ็ม วี Winner นะครับนั่นก็คือ
ทำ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 
ทัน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 เป็นไปตามคาด เอ็ม วี สองของต่ายอ๊อฟปองศักดิ์ครั
อ้า
บ
วฉันจะเป็นของต
โอ้โห
ฉันก็
โอ้โห
จริง
อืมพอแล้ว
จริง <laughs>
ไม่ได้ ต้องไปดู
เดี๋ยวไปลุ้นกันดูว่าจะร้องเพลงนี้หรือเปล่านะ
เอ็มวีเออ อ่า
แล้วถ้าร้องอาจจะเต้นแรงขนาดไหนเออเดี๋ยวลองดูแล้วกันใน
เออ
เอ็น เจ Story นะครับ
วอร์มรอแล้วเนี่ยวอร์มรอ วอร์มรอ
อ่าอ่าอ่าวางไว้ก่อนไม่เป็นไร
อ่า
เป็นยังไงบ้างฮะวันนี้มาจัดรายการ
ขอบคุณรายการ Live at G
ใช่ค่ะ
ครับผม
ด้วยนะคะ ขอบคุณพี่เคนด้วยนะคะขอบคุณพี่พี่ทีมงานที่ให้โอกาสนิวจิ๋วนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
แล้วก็คง ก็
ฮะ
ยึดเลยแล้วกันเออ
เอ้ยเดี๋ยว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 เรามาจัดอย่างนี้ได้เรื่อยๆครับไม่ต้องถึงกับยึด
ผู้ชมก็รู้อยู่แล้วใคร
ก็จัดด้วยกันก็ได้ไงจัดด้วยกันก็ดูเข้ากันดีนะฮะ
มันโอเคมาก <laughs>
ดูคล่องด้วยนะคนนี้เหมือนได้วิชาการจัดรายการมาจากใครอะไรอย่างเงี้ยนะเราไม่รู้ดูอาจจะฝึกฝึกกันมา
สนุก บอกแล้วว่า ไอ้ ไอ้
ส่วนตัวที่สุดส่วนตัวที่สุด
ติวๆ
น้องพูดไม่เก่งขอบอกเลย
เอาเหรอฮะแต่ก็พูดเก่งขึ้นนะฮะหลังจากที่เอ่ออะไรประมาณนั้นนะครับที่รู้จัก
ไปชม เอ็ม วี กันต่อ
เอ้ยไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ววันนี้หมดเวลาลงแล้วผมและนิวจิ๋วของน้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไม่มีแล้ว สวัสดีค่ะ ไปดูคอนเสิร์ตกันนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม จี เอ็ม เอ็ม แซด ทางช่อง สิบหก และช่อง สามสิบสาม หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิค ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน จี เอ็ม เอ็ม Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิค ดอท คอม สแลช ไลฟ์ gmm music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี